เตรียมตัวรับพลังงานครีษมายัน โดยสภาอาร์คทูเรียนมิติที่ 9 ถ่ายทอดโดยแดเนียล สแครนตัน เราคือสภาอาร์คทูเรียน เรามีความยินดีที่ได้เชื่อมต่อกับพวกคุณทุกคน เราส่งพลังงานให้คุณอย่างต่อเนื่อง และเราสังเกตว่าพวกคุณจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ กำลังเปิดรับสิ่งที่เป็นของคุณโดยชอบธรรม กล่าวอีกนัยหนึ่ง คุณสร้างโดยการใช้ชีวิตในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ แม้ว่าคุณจะไม่ได้ขอโดยตั้งใจหรือมีสติ และพลังงานเหล่านั้นจะถูกสร้างขึ้นโดยคุณ เพื่อคุณ และสามารถส่งมอบให้คุณ โดยพวกเราคนใดก็ได้ในอาณาจักรที่สูงขึ้น เราพยายามแบ่งปันพลังงานที่เหมาะสมที่สุดกับคุณเมื่อคุณพร้อม และเรารู้ว่าผู้คนจำนวนมากขึ้นจะเปิดรับพลังงานที่ถูกส่งมา เพราะคุณมีวันครีษมายันที่กำลังจะมาถึงบนโลกของคุณ และด้วยวันครีษมายัน ความคาดหวังในการเปลี่ยนแปลงที่มากขึ้นก็มาถึง สิ่งนี้เกิดขึ้นหลายครั้งในปฏิทินของคุณ และเป็นเรื่องดีเสมอที่คุณจะเริ่มมองหาและคาดหวังที่จะได้รับ เป็นการคาดหวังของคุณที่ทำให้คุณสามารถรับได้มากขึ้น และเมื่อคุณนั่งสมาธิ หรือสื่อสารกับแม่ธรณีหรือธรรมชาติ คุณกำลังแสดงให้ผู้อื่นเห็นถึงวิธีการเปิดรับ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้มองคุณ หรือได้ยินเกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำจากคุณ และนั่นเป็นเพราะคุณเป็นส่วนหนึ่งของจิตสำนึกส่วนรวม ตอนนี้คุณยังสามารถรับได้โดยการตอบกลับและผ่อนคลาย และเราขอแนะนำให้คุณทำเช่นนั้นด้วย เราขอแนะนำให้คุณทำบ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะเราบอกคุณอยู่เสมอว่า ช่วงเวลาที่ยากลำบากจบลงแล้ว และคุณได้ทำงานของคุณแล้ว และเราต้องการให้คุณรู้ว่าความจริงเหล่านี้เป็นความจริงตอนนี้ คุณสามารถเข้าสู่โหมดรับได้แล้ว คุณสามารถคาดหวังอะไรได้มากกว่านี้ เพราะสิ่งที่คุณทำไปแล้ว และสิ่งที่คุณขอไปแล้ว และคุณไม่จำเป็นต้องทำงานหนักเพื่อให้ได้อะไรมา และนั่นรวมถึงการเป็นตัวตนที่สูงขึ้นของคุณมากขึ้น แค่พักผ่อนในโหมดนั้น และระดับความตระหนักนั้น เพียงแค่ปล่อยให้ความรู้สึกของตัวเองนั้นลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ แล้วคุณจะได้สัมผัสกับตัวเองอย่างที่คุณต้องการ ไม่ใช่ที่คุณเคยเป็นมา เรามีความสุขมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครั้งนี้กับคุณ และแนะนำคุณในทุกวิถีทางที่เราทำได้ และเราต้องการให้คุณคาดเข็มขัด แต่ก็ผ่อนคลายเช่นกัน เพราะคุณมีพลังงานครีษมายันที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้มาถึง คาดหวังมากขึ้น และได้รับมากขึ้น เป็นมากกว่านี้ เพราะคุณถูกกำหนดให้ทำเช่นนั้น และคุณอาจทำอย่างมีสติ เราคือสปาร์คทูเรียน และเรามีความสุขที่ได้เชื่อมต่อกับคุณ ด้วยรัก จีดวันเนส